สวัสดีเจ้าสวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาน,นะเจ้าวันนี้เข,าข้าครัวมาพ้อมกับเมนูแซ่บๆนะเจ้าเฮาจะมาตำมาตื้นหรือว่าตำกะท้อนนะเจ้าอันค้นเหนือเปิดห้องว่าบ,บ่ต้องไอ้นะได้มาส่งแกนนะเจ้านาะวันนี้เขาจะตำใส่ในเจ้าใส่น้ำปูนะเจ้านาะเซจแล้วก็จะมีพริกเนาะกระเทียมแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะเจ้าพักเขาก็จะใส่อยู่สองอย่างเนาะมีหอมเปอป้ลรับใบ,บหิงนะเจ้าใส่ห้าลงไปตัวแหมน้อยนะเจ้าปะเอาไปตำกันเลย ขั้นตอนแรกเจ้าใส่พริกกับหอมขาวลงไปหรือกระเทียมเองนะเจ้าเนาะใส่อูมามิลงไปเลยตําเลยเจ้าคนนี้หลังจากนั้นเจ้าใส่น้ำตาลปีบลงไปอันนี้ใส่น้ำปูลงไปนะเจ้าเนาะ น้ำปูนะเจ้าทางเพจเฮาก็มีจำหน่ายนะเจ้าสองร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาทนะเจ้าแล้วก็ะห้าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาทนะเจ้าไผรสนใจนะเจ้าทักข้อความเพจไปเลยนะเจ้าเนาะอ่าใส่น้ำปูล,ลงไปละยัวให้หน่อยเจ้ายัวยัวยัวให้มันเข้ากันเห็นหน่อยมากบบนี้เฮาก็ซับเจ้าซับบะตองซับกระท้อนของเขาเนี่ย ซับเป็นอันน,น้อยๆนะหน่อยนะเจ้าน้อนฟางบางหน่อย,น,ยนะเจ้าหนอนมาดีหนานล่าเด้อพอเขาซับเป็นแกนนี่แล้วนะแล้งว่าตัซับเกิงนี่เห็นเจ้าเนี่ยใส่ลงไปมาแกนนี่สองเจ้าลงไปเลยเโย้ให้มันเข้ากันเลยเจ้าตังมันเข้ากันเลยนี่ นะกินออกอวย,ยเจ้ากินน้ำปูเขาได้นะสนใจถ้าข้อความเห็นมาได้เลยนะเจ้าร้อมทรงนะเจ้าเพิ่มความนัวนะเจ้าเยอะน้ำปลาห้าลงไปหน่อยอ๋อก่กินน้ำปูสุดหยอดนะเจ้า,าอันนี้ใส่ภาคไั่ ปมเปือจะลงไปพึ่งหอมนะใส่หองปมเปือใส่ใบชิงเนาะต่อไปใบชิงเท้าได้กินใบขิงนี่นึกถึงยำนอเนาะเดี๋ยวสักวันยากิบยำนอเพียงพอแล้วเจ้ายำนอใส่น้ำปูใส่ใบชิงเนาะ มาทุกเข้าที่มันเข้ากันเลยเจ้ากัอนนี้ตึงพักตึงอันตื่นบอตรงมาใส่แานของเราเลยเจ้ากัอนนี้นะฮอรเตอร์ดอค่ะตื่นเต้น ให้นำลายปูเนอาด้วยนะบุดีล่างป้ากันไปโลกหาตามาตูนกันเฮละก้านี่นะเจ้าเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูตำมะตูนรวดตำกระท้อนของเฮานั่นเองนะเจ้าซ่บเพ็ดเหมาะสมนัวดีขนาดเจ้าหอมน้ำปูอุยอุยนะเจ้าใครสนใจน้ำปูนะเจ้าทักข้อความเพจมาได้เลยนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า